สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW studio นะครับผมวันนี้ผมจะชวนคุยเรื่องแอร์กันนิดนึงนะนะครับพอดีว่าแอร์ตัวนี้นะครับวันนี้มันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือนะครับ เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะเย็นแค่แป๊บเดียวนะมันจะเย็นแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะตัดไปนะครับมันจะตัดไปคอมก็จะหยุดทำงานนะ แล้วก็พัดลมก็หมุนปกตินะครับแล้วก็แอร์ตัวข้างในนี้ก็ทำงานปกติแต่ว่าไม่เย็นนะครับเนื่องจากว่าคอมไม่ทำงานแล้วมันก็จะตัดนานด้วยนะนะครับมันตัดไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะกลับมาคอมเพรสเซอร์กว่าจะกลับมาทำงานเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ก็เลยไปหาดูข้อมูลมาปรากฏว่านะครับมันไม่ได้เสียอะไรมากนะไม่ได้เสียอะไรมากนะครับใจเย็นนะครับไม่ต้องตกใจไปก็คือ อ่าเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองตัวข้างในคอยล์เย็นตรงนี้เซ็นเซอร์ในการตรวจเช็คอุณหภูมินะแล้วก็สั่งให้คอยล์ทำงานให้คอยล์ร้อนให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานในการปั๊มน้ำยาเข้ามาให้มันเย็นนะครับตัวนั้นมีปัญหานะมีการการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นตัวเองได้นะครับถ้าใครมีความรู้เรื่องช่างนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองแค่ถอดฝาถอดอะไรออกน็อตแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับการที่แอร์นะครับเย็นแป๊บเดียวแล้วก็ตัดนานนะฮะแล้วก็กลับมาเย็นใหม่นะครับตามผมมาครับผม
OHMSHOW Studio.
อ่าโอเคนะครับการแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆนะอันดับแรกเลยก็คือจะต้องถอดตัวฟิลเตอร์มันออกมาก่อนนะนะครับง่ายๆนะ อ่าอันนี้นะครับถอดตัวฟิลเตอร์นี้มันออกมาก่อนนะ ขั้นต้นนะครับจากนั้น จากนั้นถอดแผงอันนี้นะอ่าแผงอันนี้ก็เป็นแผงที่สำหรับสวิงในการปรับทิศทางของลมนะครับบางบางรุ่นแต่ทีนี้ผมจะกอบบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นนะมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นของรุ่นผมนั้นเป็นแบบนี้จะจะถอดไอ้แผ่นอันนี้ออกมาได้เนี่ยแผ่นที่เป็นใบพัดในการควบคุมทิศทางลมเนี้ยนะครับ มันก็ต้องกดตรงกลางตรงนี้นิดเดียวนะครับกดแล้วก็ดันดันตรงนี้ออกมานะครับแล้วมันก็จะเอานี้ออกได้แล้ว เนี่ยนะครับ นี่แค่นี้เองอันนี้อันนี้มันก็ออกแล้วง่ายๆนะ จากนั้นนะครับมีน็อตคือเคสอันนี้หน้ากากมันนะมีน็อตแค่ใช้น็อตแค่สามตัวเองนะครับหนึ่งสองสามเอ้ยสี่ตัวนะมีสี่ตัวมีฝาตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดถอดไอตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวเป็นแจ็คนะมันจะเป็นไอตัวปลั๊กมันนะครับถอดออกก่อนนะเส้นนี้เพื่อมันเป็นตัวรับรับรับรีโมทตรงนี้เป็นตัวเลขดิจิตอลบอกตรงนี้นะครับ มีคลิปตรงนี้นิดนึงที่จะต้องดันๆหน่อยนะแล้วก็ คือกลัวตัวมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้านบนอีกสามจุดฝาฝาด้านบนนะครับตัวกิ๊บล็อกจะมีอีกสามจุดนะเราต้องต้องเปิดทางด้านบนออกมาก่อนนะมันถึงจะถอดถอดชิ้นนี้ออกมาได้นะถ้าเกิดไปงัดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนไม่ได้นะครับ เคสของแอร์ส่วนมากจะต้อง งัดด้านบนก่อนแล้วก็เปิดออกมา มันถึงจะดึงชิ้นนี้ออกมาได้นะ งัดด้านบนออกก่อนนะง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นเซ็นเซอร์ตรงนี้สองตัวนะครับ ก็ได้เห็นเซ็นเซอร์สองตัวในการรับอุณหภูมินะ มันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้เช็ค อุณหภูมิของท่อแอร์กับเช็คอุณหภูมิห้องนะครับ เป็นตัวนี้เช็คอุณหภูมิห้อง อีกตัวนึงอยู่ด้านในนะครับ เสียบกับท่อแอร์อยู่ท่อน้ำยาแอร์นะสองตัวนี้ต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับ เพื่อที่จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหรือว่าตัดทำงานนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเสียที่ตัว อ่าเช็คตัวเซ็นเซอร์ของการวัดความเย็นของท่อแอร์ซะมากกว่านะ บางทีก็เขาก็เอาออกมาทำความสะอาดโดยการขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ นิดๆหน่อยๆแล้วก็ กลับใส่กลับเข้าไปที่เดิมก็สามารถที่จะกลับมาทำงานเย็นได้ปกติแล้วนะ อาการอาการที่อาการที่มันตัดเร็วก็จะหายไปตัดนานคอมพิวเตอร์แอร์มันตัดนานอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ อ่าอันดับแรกนะครับก่อนอื่นนะที่จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับเราสับเบรกเกอร์แอร์ลงก่อนนะครับอ่าปิดตัดระบบไฟมันทั้งหมดก่อนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ถอดเคสมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็เราก็จะมามองตรงนี้นะครับ จะเห็นเซ็นเซอร์จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกเป็นตัวนี้นะฮะเป็นเส้นดำๆแบบนี้นะครับ ที่มันจะแปะอยู่บริเวณหน้าแผงคอยเย็นอะไรแบบนี้นะนะครับแล้วตัวที่สองนะครับ มันจะเสียบอยู่กับท่อน้ำยาแอร์แบบนี้นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วที่ผมบอกว่าตัวที่เสียบ่อยนะก็คือตัวนี้นะครับแล้วดึงดึงออกมาให้ดูนะ ตัวนี้มันจะเสียบอยู่กับท่อน้ำยาแอร์ ดึงออกมานะครับ อ่านะความจริงเนี่ยก่อนหน้านี้ผมพอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มันจะเป็นดำๆตัวนี้นะ มันจะเป็นดำๆนะครับ คือว่ามันเกิดมันอยู่ตรงจุดนี้มันจะเกิดความชื้นเป็นประจำนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำยาแอร์มีความเย็นมันก็พอโดนอากาศร้อนก็จะมีความชื้นมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ทำให้ตรงนี้สกปรกนะครับเราก็เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะมาขัดขัด นะครับ พอขัดเสร็จแล้วก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิมนะ แล้วมันก็อาการที่มันอาการที่มันเย็นแป๊บเดียวแล้วดัดแล้วแล้วแล้วคอมตัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดนานเนี่ย ส่วนใหญ่จะจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำความสะอาดเรียบร้อยดีเนี่ย มันก็จะ หายนะครับ อาการอาการคอมตัดเร็วแล้วก็ตัดนานจะหายไปนะครับ แต่ถ้าไม่หายเนี่ยแสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดไอ้ตัวนี้ด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะ จะเอากระดาษทรายแล้วก็ม้วนขัดด้านในดู ตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนที่หนีบปากกาดันให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะทำความสะอาดข้างในนี้ดู เพราะว่าผมลองทำความสะอาดตัวนี้แล้วนะครับ รอบแรกนะกลับกลับมาเปิดใหม่ยังไม่หายนะ คือมันยังตัดอยู่นะครับ ตัดนานตัดเร็วด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดตรงนี้ไอ้ตัวท่อข้างในนี้ด้วยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถอดอันนี้ออกไป หาซื้อนะ การถอดก็คือมันต้องเปิดฝานี้ออกมานะครับ ง่ายๆก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากหรอกใช้น็อตแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วมันก็จะเป็นซ็อกเก็ตเสียบแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นตัวเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวผมตอนถอด ถ้าเกิดผมจะต้องถอดเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ยสองตัวเนี้ยตัวจริงๆแล้วตัวไม่ถึงร้อยก็มีนะหรือประมาณหนึ่งร้อยร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่ออันหนึ่งนะเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่ามันจะต้องดูรุ่นมันด้วยนะมันจะมีเป็นเป็นรุ่นของมันอยู่นะ ห้า เค สิบ เค สิบห้า เค อะไรเงี้ยแล้วแต่รุ่นมันแต่ว่าผมเดี๋ยวจะหารายละเอียดดูอีกทีหนึ่งมันจะมีมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงตรงสายนะครับถ้าเห็นจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่นะเออถอดอันนี้ไปแล้วก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ อ่าครับโอเคนะครับสรุปแล้วไม่หายนะพอเปิดเนี่ยพอมันเริ่มมีน้ำปุ๊บเนี่ยพอพอตัวที่อ่าท่อน้ำยาแอร์เริ่มมีน้ำมีความชื้นปุ๊บเนี่ย มันก็ตัดเลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะมันก็สั่งให้คอมหยุดทำงานทันทีเลยผมเปิดมาใช้เวลาแค่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีนะไม่เกินสามสิบนาทีคอมมันตัดแล้วนะครับห้องยังไม่ทันเย็นเลยนะ อ่าทีนี้ผมก็เปิดฝาตรงดำๆตรงนี้ออกนะฮะเปิดฝากล่องนี้ออกแล้วก็แผงนี้มันดึงออกมาได้นะครับแผงนี้ดึงดึงมานิดนึงเราก็จะเห็นซ็อกเก็ตนะครับที่เสียบตัวเซ็นเซอร์สองเส้นนี้แล้วมันเป็นซ็อกเก็ตเดียวกันด้วยนะ อ่ามันเหมือนมันต่ออยู่ด้วยกันตรงนี้เลยนะครับเป็นเป็นซ็อกเก็ตอันเดียวเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นซ็อกเก็ตอันเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะดึงเซ็นเซอร์ดึงซ็อกเก็ตอันนี้ออกนะครับแล้วก็เอาเอาตัวเซ็นเซอร์เนี้ยไปหาซื้อนะครับว่ามันเป็นรุ่นไหนนะผมพยายามดูตัวเลขรหัสแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดึงดึงตัวนี้ออกมาก่อนนี่ดึงซ็อกเก็ตตัวนี้ออกมาก่อนนะ อ่าโอเคนะครับตอนนี้ของก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะผมก็ไปวิ่งหาซื้อนะครับจากร้านตามแถวบ้านเนี้ยนะครับมันเอาไปเทียบแล้วมันก็มันไม่มีนะมันหาซื้อยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเราต้องไปบอกเขาว่าตัวคอยล์เย็นของเรานะมันเป็นยี่ห้อ econo นะครับรุ่น smart มันเขามันก็ไม่ได้มีทุกร้านนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่างทั่วไปเนี่ยเขาจะเขาน่าจะดัดแปลงได้นะครับก็อาจจะมี thermo แต่คนรุ่นแต่ว่าเขาก็น่าจะดัดแปลงได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเราไปซื้อใส่เองเราดัดแปลงไม่เป็นเราก็ต้องซื้อให้มันตรงรุ่นเนี่ยเพื่อที่มาเปลี่ยนนะครับก็ร้านตามนี้ผมก็ไปเจอในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับเป็นเป็นร้านที่อ่าเป็น Facebook นะนะครับเพราะว่าหาตาม Shopee อะไรมันมันค่อนข้างที่จะหาซื้อยากเหมือนกันนะต้องทักร้านเข้าไปนะครับ Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับต้องทักร้านเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาเทียบอะไหล่ให้เขาก็ส่งมานะส่งเขาก็ส่งค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวเองก็มาถึงแล้ว อ่าผมจะแกะดูเลยนะครับ ว่ามันตรงรุ่นไหมว่ามันตรงจริงๆไหมนะครับของที่ส่งมา อ่าโอเคนะครับมาแล้วตรงรุ่นนะจำได้อยู่จะเป็นแบบนี้เป็นสีน้ำตาลเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ คือเป็นแบบเส้นเดียว เป็นเขาเรียกไงคือเป็นเป็นเส้นคู่อ่ะมันเป็น thermo แบบเส้นคู่เพราะเพราะปกติมันจะแยกกันนะระหว่างไอตัวตัวเซ็นเซอร์น้ำแข็งตัวนี้นะครับกับกับตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอ่ะปกติมันจะแยกกันแต่อันนี้มันจะมาเป็นมันต้องรวมกันมาเลยนะครับก็ผมซื้อมาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะนะครับเขาค่าจะส่งห้าสิบบาทก็เบ็ดเสร็จก็สามร้อย ก็ก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันก็หาซื้อที่อื่นไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะ เดี๋ยวไปลองใส่กันดูนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมซื้อเอาตัวใหม่นะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปที่ที่แผงเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะตัวตัวที่เป็นหัวทองแดงครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิห้องนะ เดี๋ยวก็เอาหัวทองแดงตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ท่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วทำตัวล็อกนะ แล้วเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วก็จะลองทดสอบดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมเนี่ยนี่ตัวเก่า อันนี้ตัวเก่านะวางไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวเก่าที่มันเสียนะครับ อ่าดูนะครับ หัวคนละอย่างกันดูสิเพราะต้องลองลองดูก่อนนะว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับผมลองดูก่อน อ่านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์คอยล์เย็นไปนะ คอมก็ทำงานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คอยล์เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานตามปกติแล้วนะ ไม่ตัดเร็วเหมือนตอนนั้นแล้วนะครับ ก็ทำงานได้ดีห้องก็เย็นปกตินะครับ อ่าก็ลองดูกันนะครับ ใครใครใครที่พอจะทำได้ก็ลองก็ลองลองทำดูนะ ลองซื้อไอ้บางทีมันแค่ขัดทำความสะอาดของใครโชคดีขัดทำความสะอาดเฉยๆก็อาจจะหายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครโชคไม่ดีก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอทำเองได้ก็มันจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าช่างค่าอะไรนะครับ แต่ถ้าทั้งทำทั้งหมดแล้วมันยังไม่หายนะก็คงต้องเรียกก็คงต้องเรียกช่างมาดูให้หน่อยนะครับ อาจจะเป็นที่ระบบนะครับ ระบบน้ำยาอะไรอาจจะตันนะทำให้มันเป็นน้ำแข็งสกปรกแล้วก็เซ็นเซอร์มันก็เลยสั่งให้คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับผมก็ก็ถ้าใครเปลี่ยนแล้วหายก็โชคดีไปนะยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ